เขาเล่าว่ารักนิรันดร์คือการจับมือและเดินเคียงข้างกันไปเหมือนดังตำนานณประตูรักแห่งขุนเขาแห่งนี้ หากคู่รักจับมือกันและก้าวข้ามผ่านช่องเขานี้ไป จะช่วยเสริมความรักให้แข็งแกร่งดังภูผา
ณ ที่แห่งนี้เกิดขึ้นมานับล้านปีต้นกำเนิดเรื่องราวที่ดีที่มีคนกล่าวขานเป็นตำนานความรักที่สืบสานและเขาเล่าว่าถ้าจับมือคนรักผ่านช่องผาจะรักนิรันดร์ โอประตูรักแห่งขุนเขาขอให้เรานั้นศรัทธาความยิ่งใหญ่แห่งหินผาบังเกิดมาเป็นพลัง จะก้าวเดินข้ามผ่านไป ด้วยหัวใจ ที่คงมั่นด้วยความรักของกันและกัน มุ่งสู่ฝันที่บริสุทธิ์